เพื่อพี่ชายน้องเบลน้องบอลรับฟังเสียงร้อง ตอนเห็นตัวเป็นๆเฮ้ย
ลืมกันไม่ได้ แต่มากมายเขียนจดหมายถามมา ถามกันต่างๆนานาอยากรู้อยากว่าได้ข่าวมา ไหน ลืม
เสียงปรบมือครับพี่น้อง
ไม่ ยังโดนนี้ มาเพียงไม่ได้จะหาว่าจะเสียหายหนูชอบผู้ชายแต่ไม่ชอบผู้หญิงอันที่จริงฉันก็เป็นผู้ชาย ร่างกายก็เหมือนผู้ชายทุกสิ่ง แต่เปิดทางอกไม่อายผู้หญิงต้องพูดจริงๆเจอผู้หญิงเราเชยเธอ
โอ้ย
ลืมกันไม่ได้ แฟนๆมากมายหาว่าเป็นกระเทยไม่ตายไม่ตายจะหายหมดเลยไม่เคยไม่เคยแต่กระเทยเพื่อนหนูครับสาวมาแล้ว
พบกับน้องเบล วันนี้รับบทนางสาวประเภทสอง
อันที่จริงฉันก็เป็นผู้ชายร่างกายก็เหมือนผู้ชายทุกสิ่งแต่เปิดทางดูไม่อายผู้หญิงพูดจริงๆเจอผู้หญิงเราเชยเธอ ลืมกันไปได้แฟนๆมากมายหาผู้เป็นกระเทยไม่ตายตายเสียหายหมดเลยไม่เคยไม่เคยแต่กระเทยเพื่อนกันนี่นะถูกเลย เวน จะต้องจะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เหนียวเป็นเป็ดหนูตัวเดียวแล้ว
เย็นตูดวาบเลย
ร่วมกันทำบุญครับพี่น้องตอนนี้ศิลปินเป็นปูแล้ว
พระราชธิดา สุภสิทธิ์ หวานป่ะ
เย็นมากเลย
นี่ข้างหลังอ่ะโกนขนหน้าแข้งด้วย น่าเกลียดน่าเกลียด
โกนไม่ได้เดี๋ยวลูกรู้ว่าเป็นกระเทย
ถึงไหนแล้วเนี่ย
ยุทธยาเนี่ยจ้ะ ถามทำไมเนี่ยหลงเหมือนกัน
พระธิดา สุภสิทธิ์อยากใช้ ชีวิต เป็นหญิง
รีบเล่นเข้าข้างหน้าจะเมาแล้ว
ไหน กลัวยุ่งยากลำบากยิ่งเพราะมันมี แต่สิ่งเสียหาย
มาเป็นโรงเบียร์เลย
แล้วทำผม แต่งหน้าเดี๋ยวได้รางวัลขอให้
ขอให้ได้
ปากก็ทา ลิปสติก
เย็นอะไรวะ
ผมไม่งอง ก็ได้ แม้ใส่วิก มันก็ได้ ฉันอยากจะสวย เป็นพิเศษนี่ อยากแปลงเพศเป็นสตรี จะสัญญกรรม ทำให้ดีเพราะฉันอยาก จะมีจุดขาย
เดี๋ยวไปยันฮี
เพราะว่าเป็นชายแล้วมันไม่คล่องฉันอยากจะต้อง เปิดชาย มันเป็นอย่างเงี้ยมันอึดอัดน่ะ
คุณพ่อคุณแม่เจ้าข้า
ว่าไงเจ้าคะ
ตั้งแต่กำเนิด
ค่ะ
เกิดมา
แหกปากทำไมอ่ะ
ใครๆก็ว่าหนูสวย
จริงเหรอ
ตั้งแต่เกิดมาเป็นกระเทย
ทำไมอ่ะ
หนูยังไม่เคยโดน ใคร
โดนอะไรอ่ะ
โดนใครจับต้องเนื้อตัว
อ๋อนึกว่าโดนควย
ไปรับรางวัลก่อน
ไหนอ่ะ ดูแล้วคะ
อ๋อ ไอแถวหน้านี่เบียร์เขาเอามาไหว้เจ้าที่
อ๋อเหรอ
ก็ดีเหมือนกันเจ้าที่เมาโดนใจให้เจ้าภาพตบรางวัล
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
เธอฉันเดี๋ยวฉันมานะขอบคุณค่ะ
รีบมาเร็วๆเข้าเหงา
ตรงไหนคะ
ไลฟ์สดอยู่นี่ช่วยกันปิดก่อนได้ไหมคะ
ค่ะ
กลัวลูกกับเมียมาเห็นค่ะ ไม่ทำก็ไม่ได้เดี๋ยวลูกไม่ได้เรียนเซนต์จอห์น
ขอบคุณ ขอบคุณนะคะขอบคุณอุ้ยคุณอยู่นี่คุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วที่เหลือให้ใครคะ
ค่ะ
เฮ้ยใครอ่ะ
รูปร่างอย่างนี้ยังได้กับเขาด้วย
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
นี่มึงแต่งตัว
เจ้าภาพนะครับ
ถ้ามึง
ระวังร้อนค่ะระวังร้อน
ระวังร้อน
ตรงไหนก็ได้ ขอบคุณค่ะ
ติดหูได้ไหม
ขอบคุณนะครับ
นี่เบลแต่งตัวอย่างเงี้ยอย่าไปยืนข้างถนนนะ
ทำไมล่ะ
นึกว่าสัมภเวสี ถ้าสิบล้อวิ่งเนี่ยชนเลยนะเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
เบลใครมา
ไหน
นั่นน่ะ
สาวโคราช
เหรอ
ขอบคุณค่ะ ไอ้
เฮ้ยอะไร
ไอ้ นมมา
มีเหรอ
ขอบคุณค่ะโอ้ย จริงจังเยอะ ขอบคุณนะคะ
เธอมานี่เร็วเหงาจัง
นี่ไม่อยากจะพูดเลย
ฮะ
ทะเลาะกับแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวสิ
ทะเลาะอีกแล้ว
ทะเลาะ
ทำไมทะเลาะกับแม่ค้าบ่อยจัง
ก็เดินไปกินก๋วยเตี๋ยวนี่แน่แล้วทีเนี้ยกำลังจะกินเลยตักก๋วยเตี๋ยวขึ้นมามันมีผมอยู่ในนั้น
เขาว่าไง มีผมอยู่
เราก็กลัวว่าคนที่ไปกินน่ะเดี๋ยวเขาจะบอกว่าร้านนี้ไม่สะอาดเราก็เลย
อ๋อหวังดี
เดินไปเตือนแม่ค้าด้วยความหวังดี
เตือนว่า
แม่ค้าแม่ค้าผมอยู่ในหม้อก๋วยเตี๋ยวผมอยู่ในหม้อก๋วยเตี๋ยวแม่ค้าเขาสวนมาเลย
สวนว่าอะไรคะ
มึงไปนั่งทำเหี้ยอะไรในนั้น ไม่
ไม่ใช่ตัวมึงสิ
ก็จะบอกว่ากูไม่ได้อยู่ในหม้อแต่เส้นผมมันอยู่
เราพูดไม่หมดน่ะ
นั่นนะสิแล้วทำไมเราไปยืนดูไม่มานั่งกันล่ะ
ใครอ่ะ
นู่นนะคนน่ะ
ก็ที่นั่งไม่มีแล้วแน่น
ไม่เป็นไรคนนั่งก็สบายคนที่ยืนก็คิดซะว่าไม่มีวาสนาตูดก็แล้วกัน
เขาอาจจะอยากยืนก็ได้
ขี้เยี่ยวลำบากห้องน้ำอยู่ไหนเนี่ย
นี่ไงเราห้องน้ำมีบ้า
ไหน
อยู่ทางนี้ต้องสุขา
ไม่กล้า
สุขาเคลื่อนที่
ไม่กล้าเข้านี่แหละสุขาเคลื่อนที่อ่ะ
ทำไมอ่ะ
กลัวเคลื่อนพากูไปอยู่เทศบาลนะสิ
ก็ลงก่อนสิ
ขี้เกียจกลับเข้ามาก็ลึกกลัวงูเหลือมจะลากไปยัดหาเข้า
เธอ มันเล่นหลายรอบแล้วนะ
หลายรอบแล้วก็ยังหลงอยู่ดีนั่นแน่
เธอ
สุภสิทธิ์
ชื่ออะไร
กระหม่อมมาเลย
สุภสิทธิ์
ขอเดชะองค์หญิง
ว่าไงคะ
กระหม่อมมีชื่อว่า
หน้าไม่ต้องลอยได้ไหม
เดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิง
ชื่อว่าอะไรคะ
สมบัติไหมคะ
ผู้หญิงบ้าชื่อสมบัติอะ
สมบัติ นามสกุล
อะไร
เทพนักรบ
นี่ชื่อมันให้มันแบบหวานๆหน่อยผู้หญิง
เดี๋ยวไปเปลี่ยนแล้วเนี่ยเบื่อจังเลยฝ่าบาท
นี่พูดถึงนะชีวิตเนี่ยมีความสุขดี
แต่สอนสิ่งนั้นสิ
ก็ติดแต่พูดอีกแล้วเป็นน้องชายที่ใช้ไม่ได้มาถึงมาบังคับจิตใจพี่ตลอด
พองท่านสอน น่าเบื่อ
ฉันไม่อยากซ้อมเพลงดาบเพลงทวนแต่ก็บังคับทุกวัน
ก็ไม่ต้องสอนเดี๋ยววันนี้ไปดูทหารกัน
ก็ฉันอยาก วิทย์เขาว่าทหารเกณฑ์มาใหม่นี่
ไม่มีใครห้ามใครเลย
เยอะแยะ
เสด็จพี่สุภสิทธิ์
ยังไงเนี่ยมาถึงก็ไม่โยนโคมเนี่ยเป็นไรไปกินรังแตนไปแล้วกัน
อยากรู้ไหมว่ามาทำไม
มาทำไมล่ะ
มาเตะกระเทยดิ
ดีโลกแม่งให้ตายไป
เฮ้ย มึงเลิกไวจัง
อย่าให้กูรู้นะว่าใครเป็นนะ
เอากระโปรงเมียมาใส่นะเบล
ไหน
ที่บ้านใส่แบบนี้เหรอ
เมียใส่จีติงบ้า
กระโปรงเมียแต่ไม่ใช่เมียที่บ้าน
อ๋อ
อ้าวไอ้บิ๊กมึงเล่นกูก่อนนะ
กูไม่ได้ว่าอะไรมึงอะกูพูดลอยๆ
อย่าทำอย่างนี้เจ้าภาพก็ขอบ่อยจังเลยช่วงเนี้ย
ทำไมอะ
เล่นจนกูจะเป็นจริงแล้วเนี่ย
เป็นหรอก
ไม่เป็นนะ
เฮ้ย
เสด็จพี่
มาถึงมาโยนโครมโยนโครมเลยมารยาทมีหรือเปล่าเนี่ยเขานั่งคุยกันอยู่
ทำไมล่ะพี่ยาค่ะเสด็จพี่
มาทุกวี่ทุกวัน
เสด็จพี่รู้หรือเปล่าว่าที่กระหม่อมฉันมาหาเสด็จพี่วันนี้น่ะ
ไม่
เพราะเหตุผลอะไรเสด็จพี่ลืมไปแล้วเหรอว่าสืบต่อไปในภายภาคหน้าอีกไม่กี่ปีเสด็จพี่ต้องขึ้นครองราชย์
เขาถูกอะไรอ่ะ
เอาไว้ทำมโหสถ
มึงบ้าแล้ว ขึ้นของราชอะไรฮะสอนสิงห์
เสด็จพี่ เสด็จพี่จะต้องขึ้นครองราชย์ปกครองแผ่นดินเทพรังสรรค์เสด็จพี่ต้องฝึกซ้อมเพลงดาบเพลงทวน
ไม่เอาไม่เอา
ศึกษาตำรับตำราพิชัยยุทธพิชัยสงครามไม่ใช่มาแต่งหน้าทาปากทาเล็บทำตัวกระตุ้งกระติ้งแบบนี้
นี่จ้ะ
ฉันศึกษาอยู่นะ
เลิกเลย
เลิกอะไร
เลิกเป็นกระเทยเดี๋ยวนี้เลย
เลิกไม่ได้เสียชาติเกิดเกิดเป็นอย่างนี้แล้วมันขาดทุนค่ะ
เสด็จพี่จะเลิกหรือว่าไม่เลิก
เอาบอกไม่เลิกก็ไม่เลิกไง
ถ้าไม่เลิกก็ไม่ต้องมาคุยกันเลยนะอีบิ๊ก
อุ้ย อุ้ยเธอ นี่งั้นเดี๋ยวไปทำเล็บกันอุ้ยตายแล้วจะร้านนี้เลยตรงนี้เลยแค่นี้
เฮ้ยร้านไหนอะ ได้
ดีทำผมด้วยเธอ
ดี
ที่นี่ใครอ่ะ
กระเทยบ้าพระเครื่อง
กระเทยพุทธคุณ ทำไมรูปร่าง
นี่อย่ามาเลอะเทอะเปื้อน
เลิกเลยทั้งคู่เลย
นี่
นี่
หยุด
ไอ้น้อง
หยุด
ฮะ
ชื่ออะไรนะ
น้อง
ชื่อน้อง
ผมไม่นอง
นี่ เล่นกันเร็วๆนะเดี๋ยว
ทำไม
น้องต้องรีบไปส่งต่อ น้องไหนเนี่ย
นี่มุดถอดชุดเลยเปลี่ยนชุดเลยนะให้มาเฝ้าเสด็จพี่ให้มาซ้อมเพลงดาบเพลงทวนกันนี่โอ้โห
นี่ นี่
ก็ไม่ได้เสียหายนี่ก็เป็นอย่างนี้ก็
ไม่มีใครห้ามใคร
เออ
ไม่ได้เดือดร้อนนะ
ที่กระหม่อมฉันมาวันนี้เนี่ยกระหม่อมฉันจะมาสอนเสด็จพี่สอนเพลงดาบเพลงทวนด้วยตัวกระหม่อมฉันเองเลย ใช้ทหารคนอื่นไม่ได้เลย
ไม่ได้นะเดี๋ยว
ให้มากี่คนนี่ก็ลาออกจากทหารไปหมดแล้วเนี่ย
ไม่ต้องเดี๋ยวมือด้านเดี๋ยวมือด้านเล่นอะไรพลาด
จะอยู่ไม่ได้เองไง
รับดาบไปเลยก็แล้ว
มา
ว้าย
กัน
มันทิ่มอะไรขนาดนี้เนี่ย
กระหม่อมฉันบอกว่าให้รับดาบ
ว้าย นี่แล้วมันทิ่มแล้วมันทู่แล้วมันเจ็บนะ
เสด็จพี่
เละ
จะรับดาบเอาไปกระหม่อมฉัน
ว้าย ไม่เอา
โอ้ โอ้ย เจ้าถึงคอหอยเลยมั้ง
ไม่
ไม่อะสิ
นี่
นี่
จุดเลยจุดเลยไม่ชอบเลยดูที่น่ะมาบังคับจิตใจกันตลอด
อะไร
นี่ นี่
ทุเรศเธอ
เป็นไรอะเธอ
เสด็จพี่
ไม่เอาไม่เอาไม่ยุ่ง
กระหม่อมฉันจะสอนเพลงดาบเพลงทวนให้เสด็จพี่จะยอม
มึงจะไปจับอะไรของเขา
ชอบแบบไฟอย่างเงี้ยชอบ
เสด็จพี่จะยอมหรือไม่ยอม
ไม่ก็ไม่ไง
ถ้าไม่ยอมแล้วจะปราม
อุ้ยตาย
เฮ้ยช่วยด้วยเฮ้ยผู้ชายจะบ้ามาฮะเฮ้ยช่วยด้วย
จะถีบไปนู่นเลย
กู
ตัวอะไรออกจะมึงออกเยอะแล้วนะ
ถ้าไม่ยอมแล้วจะปรำ
อุ้ยตายแล้ว
แล้วจะปรำด้วยน้ำใจ
อุ้ยตายจะเสียข่าวแล้วชีวิตโอ๊ยตายแล้ว
มาดึง
ไปเลย
ไม่ตายแล้วป้าอ่ะ
ขาไว้
ไปทำหน้าไว้
อีถั่วดำ
อุ้ยปากดี
ไม่ยอมจะปรำ
คุณแม่คุณแม่เจ้าขาคุณแม่เจ้าขาอุ้ยตายแล้วอุ้ยโดนทีผมฟังไม่ได้เดี๋ยวมองหน้าไม่ได้ ไม่เอาไม่เอา ช่วยด้วยช่วยด้วยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวนี้ไฟเป็นด้วยอุ้ยขนลุกขนลุก นี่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 พี่ไม่รอเลยเธอ
เอา เฮ้
เด็กพ่อเด็กแม่ช่วยครับ
ติดตามกันไปอย่างไรครับพี่น้อง ย้อนกลับมาทางด้านพระองค์เทพรังสรรค์พร้อมด้วยพระมเหสี